มา มาพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ หมกเขียดเฮาก็แล้วพี่น้อง สูตรยายหลอน นี่
กำลังว่าสิบ่เฉลย
นี่มันเฉลยแล้วแกะไปเลยดิ <laughs> แกะไปแล้วพี่น้อง แกะจักสามหมกเนาะ หมกบักใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ กินเบิดบ่ละแม่
โอ้
อ๋อ พี่น้อง เบิ่งเบิ่ง มาพี่น้องมา กินหมกเขียดนำกัน ใส่ละตอนเขียดไปใส่บ่ล่ะ ฟัก ฟักพี่น้องกันเห็นแต่หัวนี่ เห็นแต่หัวมันนี่ <laughs> ยายหลอนฟักว่าซั่น มันจั่งสิหยำง่ายเพิ่นว่า เอาไว้ กินเลยเฮา ใส่เด้อ เอาข้าวมาแม่ เอาข้าวมา
เขียดอีเมีย
กับแจ่วเด้อพี่น้อง แจ่วแซ่บๆ เด้อเฮา ลวกผัก นี่ผักอิหยังเกาะ ผักตะหล่ำพี่น้อง ผักตะหล่ำกับบักงูงิ้ว
อ่ะ ข้าว
ปั้นหนึ่งก็อิ่มแล้วนี่ เอาบัดนี้ มาพี่น้องมา ยับมาให้ถึงบ่เนี่ย
ถึง
เอาลุยลุยเฮา หิวข้าวพี่น้อง ลุยเลย คุยคือจั่งใด
มาเด้อพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกัน คุยเลยเนาะ ยุบพุ้น
เอาลง ตกลงคุยหรือยุบ
ยุบ
เออ มาลุยพี่น้องมาเนี่ยพี่ นี่ เขียด หมก
อย่างอันนี้
ผักบ่มัน
ยังมาอีหยัง โอ้ย หวานอ่ะ
แจ่ว พี่น้องบ้านเฮา ง่ายๆ ครับ หมกเขียด หมกเขียดมันต้องคุยคำใหญ่ต้องเขียดไป เห็นเลยหัวเขียดเนี่ย
เฮ็ดเองหาเอง กินเองพี่น้อง แซ่บๆ
ใครก็ซวงพี่น้องเอ้ยหลอน
คือจะกินหมกเขียด
เป็นเขียดนั่น เขียดอีโม่ครับ เขียดโม่ โอ้ สูตรฟักมุ่นพี่น้อง <laughs> แล้วเพิ่นฟักจนมุ่น เดี๋ยวพี่น้องถามหาว่าบ่เอาเบิ่ง เฮ็ดให้เบิ่งแนวซั่น <laughs> แบบสูตรเร่งด่วน มันแดดออกมัน คืนฝนตกแฮงพี่น้อง โอ้
กินแบบอยู่ๆ ท้องเลย
แบบนี้อยู่อยู่บ่ อยู่ท้องเนาะ ถ้าแกงเห็ดบ่อยู่ท้องนี่
บ่แล้ว กินบ่ได้พอมื้อเลยเห็ด
แกงเห็ดมันอิ่มอยู่พี่น้อง แต่ว่ามัน เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ ท้องเบาอะนะ ท้องเบา หิวข้าวไว ตะหล่ำอะ สามหมกใหญ่ๆ พริกเนาะ อุ้ย แบบ เห็นแล้วเว้ย ขากบ ขาเขียดพี้ ขาเขียดอยู่พี้ <laughs> เนาะ ตะหล่ำมันเป็นใบไม่ใช่เป็นแบบ มันหล่นบ่
เจ้าเดียวมันหล่นออก มันหล่นออก
มันหล่นพี่น้อง แล้วซ้ำน่ะ <laughs> มันหล่นมันเนาะ
เอามาคือจังอันดู
เอามาก็ยังใบบักหลายเนาะ
เป็นหยังไง จะมันไปไสเหรอ
อ้อ แซ่บเว้ย นี่อาหารบ้านเฮาอะไรพี่น้อง แซ่บ
ที่เด็ด ที่เด็ดคือหมกเขียดนี่ล่ะ
บ่ต้องกินหรูอยู่แพงดอก <laughs> ง่ายๆ เฮานี่แหละ อาหารเนี่ยจะเป็นอาหารบ้านๆ เฮาพี่น้อง เนี่ย เขียด ย่าเป็นฝักพี่น้อง เขียด เขียดอีหมู คุยเอาข้าวแล้วแม่ มันหลายนะ มันจะบ่เบิดเด้ สูตรหมกเนี่ยใส่ข้าวเบือ ใช่ไหมล่ะ ข้าวเบือแล้วก็ผักนางตู่ ผักชีพี่น้อง แล้วมันใส่เข้าไป พริก
พริก ตะไคร้ กระเทียม
ไคร้ กระเทียม สูตรเพิ่น คือกันล่ะครับพี่น้องบ้านเฮาก็ได้ แต่ว่าขึ้นอยู่นำฝีมือไผฝีมือเนาะ มือเบามือหนักนะ
แม่น
มือหนักนี่คือหยัง ฮู้บ่
เค็มบ่
หนักน้ำปลา หนักผงชูรสแหละ ขึ้นอยู่นำฝีมือแล้วบัดนี้ ขามัน
คนคุมื้อนี่ปากเงินปากทอง คันบ่ใส่ก็บ่แซ่บ
เป็นหยังคือว่าปากเงินปากทอง เอาเงินใส่บ่ เอาเงินซื้อบ่
เอาเงินซื้อ ถ้าบ่ซื้อมันก็บ่แซ่บ นี่มันผู้ค้าซื้อเด้
บ่ค่อยเฮ็ดกินได้ดิ เอาเงินซื้อกินพี่น้องคุมื้อ
ก็ยังไคตัวซื้อมาแล้วเฮ็ดกินอยู่ ยังบ่เฮ็ดพอดีแฮงคักตัว
เอายังไงซื้อมามันบ่ค่อยแซ่บ
แม่น คันบ่เฮ็ดกินเอง
ซื้อมามาเฮ็ดกินไคอยู่ มาเฮ็ดกินนะ
เอาง่ายๆซะ รสไผรสมันเนาะ ธรรมชาติ
ข้าวปั้นหนึ่งเบิดเอาไป อิ่มพอดี อิ่มเลย โอ้ ยังหมกใหญ่เนาะ คุยกันเบิดอะ คุยกันได้บ่เบิดพี่น้อง <laughs> มันหลาย คุยกันเอานะ พี่เดีย พี่เดีย ขามันอยู่พี่
ปาด มาเฮ็ดเป็นตาแซ่บ โอ้ ไผก็ว่าคือเป็นตาแซ่บ เด่น เอาแม่
อิ่มแล้ว ต้นอิ่มดอก ข้าวเบิด ได้จักปั้นหนึ่งนะ น้อยหนึ่ง
โอ้ย
จำนวนไข่จะไปหน่อย
เอาคำน้อยหลาย
โอ้ หลายครับ
หน่วยไข่ห่านบ่ ไข่เป็ด
จำไข่นกกระทา โอ้ ไงพี่น้อง <laughs> อิ่มคักเลยพี่น้องเอ้ย
ไข่มันก็หลายไข่เด้ ไข่ไก่ ไข่เป็ด ไข่นกกระทา ไข่กระป๋อม ไข่งู
อิ่ม เอามันอิ่มได้ไหม
อิ่มแล้ว
นี่พี่น้อง สูตรบ้านๆ เฮา มันหมกเขียดอีโม่พี่น้อง ใส่เครื่องครบเครื่องสูตรยายหลอน กินกับมันผักตะหล่ำกับอันบักงูงิ้ว แซ่บๆ พี่น้อง เอ้า คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ช่วงนี้ฝนตกกะระมัดระวังพี่น้อง รักษาสุขภาพพี่น้องเอ้ย ระมัดระวังนะพี่น้องเด้อ เอา มื้อนี้บ่หยังหลาย เดี๋ยวพ้อคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ